สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ลุงสมพร มุ่งมั่น สอบปลัดอำเภอได้ที่ 25 ในวัย 58 ปี เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ที่ได้รับความสนใจจากประชาชน กับเรื่องราวของนายสมพรทองรัก อายุ 58 ปี ปลัดอำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ผู้รับผิดชอบงานทะเบียน ซึ่งเพิ่งจะสอบได้และเข้ารายงานตัวเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เองล่ะครับ คุณลุงสมพร ปลัดอำเภอท่านนี้นะครับ ได้เล่าเส้นทางชีวิตของเขาว่า ที่ผ่านมาชีวิตของเขายากลำบาก หลังจากความยากลำบาก ป่วยเป็นแขนและมืออ่อนแรง แต่ด้วยความมุมานะและความพยายาม จึงหัดเขียนด้วยมือที่ไม่มีแรง และฝึกซ้อมร่างกายให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงมาโดยตลอด กระทั่งเรียนจบในระดับปริญญาตรี หลังจากนั้นนะครับ ตนจึงสอบเข้าเป็นลูกจ้างของเทศบาลแห่งหนึ่งได้ และใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป ทั้งที่ร่างกายยังคงไม่แข็งแรงสมบูรณ์ ต่อมาจึงได้ลาออกจากการเป็นลูกจ้างของเทศบาล เพื่อมาทำตามความฝันของคุณพ่อที่ได้สั่งเสียไว้ว่า ต้องการให้คนในครอบครัวรับราชการเป็นนักปกครองบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน หลังจากนั้นนะครับ ตนก็พยายามที่จะอ่านหนังสือเกี่ยวกับกรมการปกครองมาโดยตลอด จนกระทั่งกระทรวงมหาดไทย เปิดรับสมัครแข่งขันปลัดอำเภอประจำปี 2561 จึงได้ลงสนามสอบคัดเลือกในครั้งนี้พร้อมกับคนทั่วทั้งประเทศ และสอบได้อันดับที่ 25 จาก 12,000 คน ซึ่งเมื่อทราบผลตนและครอบครัวก็ดีใจมาก นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจและน่ายกย่องจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้วสำหรับการเป็นข้าราชการ แต่ก็ไม่ทิ้งความฝันของตนเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยฮิต หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ